เฉย
ไปไหนคะ หืม
เออนี่มาแบบหมดคนไข้อยู่
แฟนแลนจริงๆ ไอวาทำอะไรอยู่ลูก
น้องบอสติดคนไข้อยู่เปล่า คือพอดีว่าอาแปะพี่อ่ะพี่ชายป๊าป๊า
ฮัลโหล
เขาอาการเหมือนเป็นสโตรกก็เลยให้เขารีบเข้าสมิติเวชตอนนี้
นั่งไหน
ไม่ไม่ไม่เขาน่าจะเป็น
เป็นไรลูกหนูไปกับพ่อไหมไปกับพ่อไหมไปกับพ่อไหมคะ สวัสดีค่ะ
หรอคือตอนนี้คือไม่แน่ใจแต่ว่าพี่ชายพี่เขาบอกว่าอาการเหมือนอาโตอึ้งเขาเหมือนมันจะพูดจะพูดแล้วมันก็พูดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย เออ
ไอวาไอวามานั่งกับพ่อพ่อไหมไอวามานั่งกับพ่อพ่อไหมคะ
เขาเป็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วเขาดื้อเขายังขับรถไปร้องคาราโอเกะเมื่อคืนคนเดียวอยู่เลย
ทำไหม มานี่มามานี่มามานี่มา
ไม่แต่ว่าร้องไม่ได้ ไปไปแต่ร้องไม่ได้เออน้องแล้วก็ร้องไม่ออก
หนูรู้ไหมอันนี้อะไรลูกหืม
เป็นตั้งแต่เมื่อวาน
ฮัลโหล
อะไรวะทำไมไม่ฟัง
สวัสดีทุกคน
เขา
อันนี้คือเรา อ่าเพจเราเหมือนจะกลับมาเป็นปกติแล้วแล้วก็เลยลองอุ๊ยไม่ได้ลูกเล่นไม่ได้อันนี้เล่นไม่ได้ โอ้ยตายตายตาย
ได้เฮียงั้นเดี๋ยวออยบอกเขาออยให้เขาไป อี อาร์ แหละแล้วเดี๋ยวให้เขาเออเอ้ยออยพูดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้เขาไป อี อาร์ เออแล้วก็เดี๋ยวให้เขาถามหาโบ๊ท
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ส่งชื่อโบ๊ท
เหมือนจะกลับมาเป็นปกติแล้วดีใจจัง
โอเคขอบคุณมาก
อ่ะ อันนี้เป็นการแบบไลฟ์แบบ
เอออาแปะพี่ชื่อชื่ออะไรวะอาแปะชื่อไมตรีไมตรี
เดี๋ยวนะ ฮัลโหลทุกคน
นามนามสกุลจิตนำชัย
ฮัลโหลทุกคน
โอเค
ทุกคนครับ
thank you น้องโบ๊ท ค่ะ
อ่ะมันมีคุยเสร็จแล้ว อัญญา ฝนตกกับคอ เดี๋ยวพ่อเก็บดีกว่าอันนี้ เดี๋ยว อุ๊ปส์
เฮียออยบอกหมอให้แล้วนะเฮียเอาป๊าไป อี อาร์ เลยแล้วก็เดี๋ยวออยจะพิมพ์ชื่อ
อยากให้หม่ามีปล่อยเสื้อผ้าน้องแฝดจังเลยค่ะ
ออยออยบอกอาการเบื้องต้นเขาไปแล้ว
อืมเดี๋ยวรอ
โอเคโอเคดีมาก จ้ะจ้ะ
หนูเล่นอะไรเนี่ยลูกฮะ หนูเล่นอะไร